สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ฟาร์มคุณดินนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การทำอุปกรณ์ ไล่แมลงวันทองและก็ผีเสื้อกลางคืนนะครับ ที่มา เจาะผลพริกของเรานะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็เป็นขวดน้ำเปล่านะครับ 2 มีด แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นลูกเหม็นนะครับ ผมจะใช้ชนิดลูกเล็กนะครับ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์ได้ครบทั้ง3อย่างนะครับ ให้เราทำการเจาะนะครับ ข้างขวดแบบนี้นะครับ ความยาวประมาณ 2-3 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ให้เปิดรูที่เราเจาะนะครับ แต่ไม่ต้องตัดด้านบนออกแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันฝนไม่ให้น้ำมันเข้านะครับ ส่วนด้านล่างของขวดเราก็ไม่ต้องเจาะนะครับ ป้องกันสารเคมีที่จะปนเปื้อนในดินของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เรามา แขวนในแปลงพริกนะครับ ใช้เชือกผูกนะครับ ให้อุปกรณ์ของเราลอย สูงประมาณยอดพริกนะครับเนี่ย หรือให้สูงกว่าประมาณ1ฟุตก็ได้นะครับ ระยะห่างของ ขวดแต่ละชุด ก็ประมาณ4เมตรนะครับ แล้วก็มีเทคนิคนะครับ ในการที่จะยืดอายุของลูกเหม็นนะครับ ให้ใช้ได้นานนะครับ ผมเคยทดสอบเนี่ย ก็อยู่ได้ประมาณ3เดือนเกือบ6เดือนนะครับ บางขวดนะ ก็คือให้เรานะครับ เอาผ้า เหลือใช้หรือถุงมือเก่าๆนะ มาใส่แบบนี้นะครับ ข้างในจะเป็นผ้าเห็นไหมครับ แล้วก็ผมจะใส่ลูกเหม็นไว้ด้านในนะครับ แบบนี้จะทำให้ลูกเหม็นอยู่ได้นานนะครับ เพราะว่าไม่โดนแดดและก็ไม่โดนความชื้นนะครับ แต่ก็กลิ่นก็ยังออกแล้วก็ใช้ได้ผลเหมือนเดิมนะครับ แต่ต้องใช้ขวดที่ใหญ่หน่อยเพื่อจะได้ใส่ผ้าได้นะครับ นี่ครับ เทคนิคดีๆจากฟาร์มคุณดินนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลดีมากๆ สวัสดีครับ